สวัสดีค่ะพี่น้อง เก็บผักอยู่หน้าบ้านพี่น้อง ผักอันนี้กินได้เด้อพี่น้องเด้อ Oops ผักอันนี้กินได้นะคะ มันอยู่หน้าบ้านนะคะเนี่ย กินกับลาบกับป่นกับแซ่บพี่น้องนี่ ผักเลย มันสิเป็นเขี้ย ตั้งแต่อัน ให้ค่อยเดาว่าเนาะ ตั้งแต่ก่อนคนที่มาอยู่อันนี้สิเป็นคนไทย สิเป็นคนไทยคนรู้ บ้านหลังนี่ บ้านที่ข่อยอยู่นี่ ข่อยคิดว่าสิเป็นคนไทยมาอยู่ เขาเจ้าเอามาจากป่าพี่น้องนี่ เอามาปลูก ปลูกบัดนี้อันมันบ่ตายเด้ มันบ่ตาย มันอันมันกลับมาจั่งซี้นะ กลับมาสุปีแล้วก็มันแผ่ดีพร้อมนี่ รสชาติมันคือผักหนอกเด้อพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งใบไกลๆเนี่ย กินได้เด้อ อยู่ในป่าหลายๆนำนะ เวลาไปย่างนำป่านำสวนน่ะ หลายอันนี้นะ ถ้าให้เดาสิเป็นคนไทยนะเอามา เดี๋ยวมาปลูกไว้ แต่สิจักปีละคนอยู่นี่เนาะ ยี่สิบสามสิบปีก็ว่าไปก็สิเป็นแกนมงแกนมาสมัย ยี่สิบปี คนไทย ก็สิฮู้ว่ามันกินได้แต่กินหลายแล้วนี่ กินหลายเที่ยแล้ว หน้าร้อนเขาบ่ได้ซื้อผักหรอกพี่น้องนี่ มันขึ้นเรื่อยๆเด้ อืม มันขึ้นเรื่อยๆนะคะเนี่ย เนี่ยใบมันจะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย แซ่บ คือผักหนอกนี่ล่ะ กินกับลาบก็แซ่บ กินกับป่นก็แซ่บพี่น้อง ซุปหน่อไม้แห้งเข้ากันคักนี่ เด็ดไปจั่งซี้บัดนี้มันก็ขึ้นอีกยอดน้อยๆอ่อนๆ กินแล้วพี่น้องบ่เบี้ย ก็เห็นใน YouTube ก็เจ้าเก็บไปกินเนาะข้อยก็เลยอันนี้นำโอ้ยคืออยู่เรือนกูแท้ว่า อันเดียวกันเลยซั่นเนาะ หน้าร้อนบ่ได้ซื้อผักกินเด้อพี่น้องเด้อ Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ประหยัดไปหลายอยู่นี่ <laughs> เพราะว่าเป็นคนกินผักดีนะ มันก็ป่นก็แซ่บ เก็บไปทีนี้เป็นหอบเลย เก็บมันมันจะบ่แก่ไว้มัน เก็บขึ้นมานี่ก็มันแตก ข้อยเก็บเหล้าๆไปนี่ข้อยกินทีเดียวก็หมดเลยนี่ อืม มันสิเป็นเขี้ยคือผักหนอกเลย กลิ่นหอมๆออกหอมๆให้อุ้มมันนี่ เก็บอาทิตย์ละเที่ยพี่น้องมันขึ้นไว อ่อนๆ ลาวเอาลาวเอาโลดนี่ เขาแก่เนี่ยว่ากินได้อยู่ติบ่ล่ะโอ้ขี้ออกหลายเที่ยแล้วว่าซั่นเนาะ เป็นใบแบบนี้นะพี่น้องเด้อ ไว้หน่อย ขึ้นมาใหม่หลายครับ โอเค